สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับ อ้าว รวมกับทั้งท่าน ใหม่และท่านเก่านะเพิ่ม เข้ามาดูใหม่ๆก็เยอะนะ เกือบสามร้อยกว่าท่านนะครับผม ก็มีคลิปให้ชมทุกวันละครับไปเรื่อยๆนะไม่มีหยุด นะ ก็ตัวเลขก็เดิมๆนะเอามาจากสูตรเดิมๆรูปแบบเดิมๆนะ ก็มีเลข เข้ามาให้ชมเป็นสูตรเป็นสูตรนะใครชอบสูตรไหนก็แกะเอาสูตรนั้น ไปลองทำดูฝึกทำดูนะ บางสูตรก็ เห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาง่ายนะบางสูตรก็ ยากหน่อยนะครับผม นี่ก็ไม่ว่ากันนะมีผิดมีถูกก็เป็นธรรมดานะทำให้ชมอ้าวตามชมเลยนะฮะ ว่างวดนี้ตัวเลขจะมาที่ตัวไหนนะครับผม ตามกันเลยนะ คำเตือนนะครับผม เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายเป็นอย่างใดนะ วันที่ยี่สิบห้าแล้ววันนี้นะอ่าตัวเลขที่ออกมาเราก็ทราบกันแล้วสอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองแล้วก็สามศูนย์นะครับผม อ่ะ YouTube รวมเล่มนะจัดไว้ให้ดูให้ชมนะ สำหรับ ไปฝึกทำฝึกคิดฝึก เขียนนะ มันก็ออกตัวเดิมๆของมันนะแต่ตัวเลขนะเห็นชัดเจนนะ นี่อย่างสูตรนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นชี้ให้ดูนะ เลขสอดแนว นี่หลักวิ่งมานะห้าหกเจ็ดเนี่ยหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองห้าหกเจ็ดนี่เลขวิ่งเห็นไหม เราจับหกมีหกหนึ่งหกสามถ้าจับเจ็ด กับจับห้ามันวิ่งมาตรงนี้นะสองอย่างเดียวนะ ห้าสองเจ็ดสอง แม่เป็นซะอย่างนั้นนะครับผม อันนี้เรา เราจับเจ็ดจับห้าก็มาตรงนี้นะมาตรงสองเหมือนเดิมนะจับหกก็หกหนึ่งหกสาม จับแปดก็แปดห้า ศูนย์ห้าอ้าว หรืองวดนี้จะมาศูนย์ห้านะไม่แน่นะ แปดห้ากับศูนย์ห้ามาแรงนะ เขียนไว้ตรงนี้หน่อย แปดห้ากับศูนย์ห้าแรง อ่ะเรามาชมคลิปใหม่ดีกว่านะสูตรใหม่ นะครับที่มีชื่อว่า สูตรนี้นะเลขเดินรหัสสามหกเก้านะ ย่อกระเต็มนะครับผม จะบังไหมจะบังไหมอ่าเขียนแบบไหนจะไม่ให้บังอ่าเออเอออย่างท่านี้ไม่บังนะเอาดูนะฮะ ฉบับย่อนะเดี๋ยวผมขีดเส้นก่อน ย่ออ่าทางนี้เต็มทางนี้เต็มนะ อ่าตามชมเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวใช้สีไหนดี สีน้ำเงินนะจะได้ไม่ จะได้คล่องหน่อยนะอ่าดูนะฉบับย่อนะจับเลขสองเนี่ยมาทำนะฮะ ฉบับย่อนี้ฉบับเต็ม ในย่อก็ สองห้านะ สองขีดห้า แปดหนึ่งนะฮะขีดเส้นไว้นี้กลุ่มหนึ่งนะฮะ สองห้าแปดหนึ่ง สามหกเก้าสองนี่กลุ่มที่สองนะฮะ เห็นไหมเห็นไหม สี่เจ็ดศูนย์สาม อ่าเขียนลงมาอีกเอาสักสี่กลุ่มนะ สี่เจ็ดศูนย์สามห้าแปดหนึ่งสี่ ห้าแปดหนึ่งสี่ นี่ตัวย่อมันนะฮะ อ้าวฉบับเต็มมันเป็นยังไงนะครับผม เราจะมาเขียนฉบับเต็มให้ดูเดี๋ยวเอาสีไหนดีสีม่วงม่วงดีกว่า สองห้ากับสองสามสี่ห้านะครับผม เห็นไหม เออสองสามสี่ห้า แปดหนึ่งก็แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สามหกก็สามสี่ห้าหก จะหมดหมึกซะแล้วอ่ะ เอาสีใหม่ดูสิ สีนี้จะได้ไหมนะสาม สี่ห้าหก เก้าสองก็เก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่เจ็ดนะ สี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์สามก็ศูนย์หนึ่งสองสาม ห้าแปดก็ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสี่ก็หนึ่งสองสามสี่ นี่ฉบับเต็มนะจะเป็นอย่างนี้ อ่าเวลาเราจับเราจับเอาที่ตัวไหนนะเราจับเอาที่เลขวิ่งนะครับผม เลขวิ่งนะมีสองนะสองสองอ้าว สองบวกสามนะได้เท่าไหร่ได้วิ่ง เขียนตรงนี้นะ สองบวกกับสามวิ่งห้าหกเจ็ดนะครับผม ตำแหน่งไหนที่ห้าหกเจ็ดแล้วก็มาเอาตำแหน่งนั้นนะฮะ ที่มีห้าหกเจ็ดอ้าวมีอยู่ตรงไหนตรงนี้นะเห็นไหม ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดนะฮะ อ่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับผม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม อ่าเราจะเอาตัวเลขที่มันรับกันพอดีนะเอาตรงไหนนะนี่ หนึ่งสองสามนี่เห็นไหม กับห้าหกเจ็ด อ่าเรามาดูคัดเลือกเอาห้าหกเจ็ดมันมีอยู่สองกลุ่มนะเต็มนะห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม เราก็นำเลขกลุ่มนี้เนี่ย มาจับนะฮะ พอมาจับนะครับเราก็จะได้ตัวเลขนะ อ่าจับมาจะสี่เลยจับจับสแลชนะสี่หนึ่งห้าศูนย์นะ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าสอง หกก็มาหกหนึ่งหกสาม เจ็ดก็ไปที่เจ็ดสอง มาดูตัวนี้นะ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ห้าสอง ไม่ออกขอเป็นสีนี้ดีกว่านะฮะ ห้าสองหกหนึ่ง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็แปดสาม เห็นไหม อ่าสองชุดนี้ถ้านำมาเทียบกันนะครับผม ติดที่ห้าสองมีนะฮะ หกหนึ่งมี หกสามมี เจ็ดสองมี ชนกันที่สี่ตัวครับผม ห้าสองหกหนึ่ง หกสามเจ็ดสอง ถ้าเอาอีกตัวนะใกล้ๆกันก็ห้าศูนย์นี่ระวังนะ เพราะว่าเลขเริ่มจากห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม แต่ยังไงก็แรงที่ห้าสองนะ ห้าสองกับเจ็ดสองนี่แข่งกันมา จับเข้าคู่กันได้ไหมนะ เจ็ดสองห้า ห้าสองเจ็ด อ่าเราจะให้ดู จอเต็มๆนะ ตรงนี้ชนนะครับผม ชนที่ห้าสองหกหนึ่งหกสามเจ็ดสอง เจ็ดสองนี่ก็มาแล้วนะหก หกหนึ่งหกสามก็ยังเป็นใจความสำคัญอยู่นะ ห้าสองเรากลับเป็นเลขคี่ถ้าเป็นสองห้านะได้ เจ็ดสองห้าห้าสองเจ็ดเนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าลุ้น ดีเหลือเกินในคลิปนี้นะฮะ อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับผมกับเลขเดินรหัสสามหกเก้านะฮะ ผมลาพาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ ฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับ อ้าว รวมกับทั้งท่าน ใหม่และท่านเก่านะเพิ่ม เข้ามาดูใหม่ๆก็เยอะนะ เกือบสามร้อยกว่าท่านนะครับผม ก็มีคลิปให้ชมทุกวันละครับไปเรื่อยๆนะไม่มีหยุด นะ ก็ตัวเลขก็เดิมๆนะเอามาจากสูตรเดิมๆรูปแบบเดิมๆนะ ก็มีเลข เข้ามาให้ชมเป็นสูตรเป็นสูตรนะใครชอบสูตรไหนก็แกะเอาสูตรนั้น ไปลองทำดูฝึกทำดูนะ บางสูตรก็ เห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาง่ายนะบางสูตรก็ ยากหน่อยนะครับผม นี่ก็ไม่ว่ากันนะมีผิดมีถูกก็เป็นธรรมดานะทำให้ชมอ้าวตามชมเลยนะฮะ ว่างวดนี้ตัวเลขจะมาที่ตัวไหนนะครับผม ตามกันเลยนะ คำเตือนนะครับผม เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายเป็นอย่างใดนะฮะ วันที่ยี่สิบห้าแล้ววันนี้นะอ่าตัวเลขที่ออกมาเราก็ทราบกันแล้วสอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองแล้วก็สามศูนย์นะครับผม อ่ะ YouTube รวมเล่มนะจัดไว้ให้ดูให้ชมนะ สำหรับ ไปฝึกทำฝึกคิดฝึก เขียนนะ มันก็ออกตัวเดิมๆของมันนั่นแหละตัวเลขนะเห็นชัดเจนนะ นี่อย่างสูตรนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นชี้ให้ดูนะ เลขสอดแนว นี่หลักวิ่งมานะห้าหกเจ็ดเนี่ยหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองห้าหกเจ็ดนี่เลขวิ่งเห็นไหม เราจับหกมีหกหนึ่งหกสามถ้าจับเจ็ด กับจับห้ามันวิ่งมาตรงนี้นะสองอย่างเดียวนะ ห้าสองเจ็ดสอง แม่เป็นซะอย่างนั้นนะครับผม อันนี้เรา เราจับเจ็ดจับห้าก็มาตรงนี้นะมาตรงสองเหมือนเดิมนะจับหกก็หกหนึ่งหกสาม จับแปดก็แปดห้า ศูนย์ห้าอ้าว หรืองวดนี้จะมาศูนย์ห้านะไม่แน่นะ แปดห้ากับศูนย์ห้ามาแรงนะ เขียนไว้ตรงนี้หน่อย แปดห้ากับศูนย์ห้าแรง อ่ะเรามาชมคลิปใหม่ดีกว่านะสูตรใหม่ นะครับที่มีชื่อว่า สูตรนี้นะเลขเดินรหัสสามหกเก้านะ ย่อกระเต็มนะครับผม จะบังไหมจะบังไหมอ่ะเขียนแบบไหนจะไม่ให้บังอ่าเออเอออย่างท่านี้ไม่บังนะเอาดูนะฮะ ฉบับย่อนะเดี๋ยวผมขีดเส้นก่อน ย่ออ่าทางนี้เต็มทางนี้เต็มนะ อ่าตามชมเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวใช้สีไหนดี สีน้ำเงินนะจะได้ไม่ จะได้คล่องหน่อยนะอ่าดูนะฉบับย่อนะจับเลขสองเนี่ยมาทำนะ ฉบับย่อนี้ฉบับเต็ม ในย่อก็ สองห้านะ สองขีดห้า แปดหนึ่งนะฮะขีดเส้นไว้นี่กลุ่มหนึ่งนะฮะ สองห้าแปดหนึ่ง สามหกเก้าสองนี่กลุ่มที่สองนะฮะ เห็นไหมเห็นไหม สี่เจ็ดศูนย์สาม อ่าเขียนลงมาอีกเอาสักสี่กลุ่มนะ สี่เจ็ดศูนย์สามห้าแปดหนึ่งสี่ ห้าแปดหนึ่งสี่ นี่ตัวย่อมันนะฮะ อ้าวฉบับเต็มมันเป็นยังไงนะครับผม เราจะมาเขียนฉบับเต็มให้ดูเดี๋ยวเอาสีไหนดีสีม่วงม่วงดีกว่า สองห้ากับสองสามสี่ห้านะครับผม เห็นไหม เออสองสามสี่ห้า แปดหนึ่งก็แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สามหกก็สามสี่ห้าหก จะหมดหมึกซะแล้วอ่ะ เอาสีใหม่ดูสิ สีนี้จะได้ไหมนะสาม สี่ห้าหก เก้าสองก็เก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่เจ็ดนะ สี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์สามก็ศูนย์หนึ่งสองสาม ห้าแปดก็ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสี่ก็หนึ่งสองสามสี่ นี่ฉบับเต็มนะจะเป็นอย่างนี้ อ่าเวลาเราจับเราจับเอาที่ตัวไหนนะเราจับเอาที่เลขวิ่งนะครับผม เลขวิ่งนะมีสองนะสองสองอ้าว สองบวกสามนะได้เท่าไหร่ได้วิ่ง เขียนตรงนี้นะ สองบวกกับสามวิ่งห้าหกเจ็ดนะครับผม ตำแหน่งไหนที่ห้าหกเจ็ดแล้วก็มาเอาตำแหน่งนั้นนะฮะ ที่มีห้าหกเจ็ดอ้าวมีอยู่ตรงไหนตรงนี้นะเห็นไหม ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดนะฮะ อ่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับผม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม อ่าเราจะเอาตัวเลขที่มันรับกันพอดีนะเอาตรงไหนนะนี่ หนึ่งสองสามนี่เห็นไหม กับห้าหกเจ็ด อ่าเรามาดูคัดเลือกเอาห้าหกเจ็ดมันมีอยู่สองกลุ่มนะเต็มนะห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม เราก็นำเลขกลุ่มนี้เนี่ย มาจับนะฮะ พอมาจับนะครับเราก็จะได้ตัวเลขนะ อ่าจับมาจะสี่เลยจับจับสแลดนะสี่หนึ่งห้าศูนย์นะ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าสอง หกก็มาหกหนึ่งหกสาม เจ็ดก็ไปที่เจ็ดสอง มาดูตัวนี้นะ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ห้าสอง ไม่ออกขอเป็นสีนี้ดีกว่านะฮะ ห้าสองหกหนึ่ง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็แปดสาม เห็นไหม อ่าสองชุดนี้ถ้านำมาเทียบกันนะครับผม ติดที่ห้าสองมีนะฮะ หกหนึ่งมี หกสามมี เจ็ดสองมี ชนกันที่สี่ตัวครับผม ห้าสองหกหนึ่ง หกสามเจ็ดสอง ถ้าเอาอีกตัวนะใกล้ๆกันก็ห้าศูนย์นี่ระวังนะ เพราะว่าเลขเริ่มจากห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม แต่ยังไงก็แรงที่ห้าสองนะ ห้าสองกับเจ็ดสองนี่แข่งกันมา จับเข้าคู่กันได้ไหมนะ เจ็ดสองห้า ห้าสองเจ็ด อ่าเราจะให้ดู จอเต็มๆนะฮะ ตรงนี้ชนนะครับผม ชนที่ห้าสองหกหนึ่งหกสามเจ็ดสอง เจ็ดสองนี่ก็มาแล้วนะหก หกหนึ่งหกสามก็ยังเป็นใจความสำคัญอยู่นะ ห้าสองเรากลับเป็นเลขคี่แล้วเป็นสองห้านะได้ เจ็ดสองห้าห้าสองเจ็ดเนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าลุ้น ดีเหลือเกินในคลิปนี้นะฮะ อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับผมกับเลขเดินรหัสสามหกเก้านะฮะ ผมลาพาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว